Life และสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก
สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่รายการร้อยใจไทยใต้ร่มเย็นครับ การดูแลความสงบเรียบร้อยในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้จะอาศัยเพียงส่วนราชการอย่างเดียวไม่ได้ วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปติดตามการทำงานของภาคประชาชนผู้มีจิตอาสาเพื่อสังคม ในการร่วมออกลาดตระเวนกับเจ้าหน้าที่ทหารในพื้นที่อำเภอเมืองปัตตานีครับ
ผมชื่อเผยเทียมทมครับผีเสื้อดำหนึ่งเก้าครับอยู่ชุดชปผีเสื้อดำ ครับ
อยู่เป็นหนึ่งในของวิทยุเครื่องแดง
ผมจะอยู่เครื่องดำครับติดต่อประสานงานกับเจ้าหน้าที่ตำรวจให้ทหารครับที่มานี่รวมตัวกันมาครับผีเสื้อดำใจรักครับ ช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ครับ เพราะว่าบ้านเรามันแย่ลง ถ้าว่าพวกเราไม่รวมตัวกันใครจะรวมตัวครับที่ทำงานลาดตระเวนที่สองชุดครับสลับกันทุกคืนครับ วันละสี่คนสี่คนถ้าพวกผู้หญิงก็จะอยู่เฝ้าวัดครับ ช่วงเช้าช่วงโรงเรียนช่วยส่งคน ส่งเด็กอ่ะผมมีหน้าที่ติดต่อวิทยุให้ศูนย์ห้าแล้วก็ช่วยดูแลคนที่ว่าเราคนพื้นที่เรารู้จักครับ เคยบอกพี่ทหารเขา แบบนี้ครับตามชุมชนทั่วๆไปจะช่วยเขาดูคนครับ ครับตอนนี้เราถึง ชุมชนเสือก้อแล้วครับชุมชนเข้มแข็งครับพวกเราจะมาช่วยเขาตรวจช่วยดูแลกับพี่ๆทหารครับ ก็ลองไปดูสิครับ
ทุกคนเป็นสุขใจ พี่น้องไทย ร้อยใจใต้ร่มเย็น
ในส่วนของภาคประชาชนที่ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่รัฐนะครับ ภารกิจที่เรามอบให้ก็คือเป็นการเฝ้าระวังในพื้นที่ของชุมชนของตนเองนะครับภารกิจที่สองหากมีการที่จะออกปฏิบัติงานในการลาดตระเวนร่วมนะครับ ภารกิจที่หน่วยได้มอบให้กับทีมงานของชุดที่ออกทำงานด้วยก็คือเป็นการแจ้งเตือนข่าวสารรวมถึงหากการมีการจัดตั้งจุดตรวจจุดสกัด ในพื้นที่นะครับก็จะให้พี่เขาช่วยเป็นหูเป็นตาเพราะเนื่องจากว่าต้องอาศัยความคุ้นเคยของประชาชนในพื้นที่นะครับแจ้งเตือน อย่างกรณีที่มีบุคคลแปลกหน้าเข้ามาในพื้นที่ชุมชนแล้วก็ หากมีเหตุการณ์เจ้าหน้าที่ทหารจะเข้าปฏิบัติต่อภารกิจตรงนั้น ในส่วนของพี่ๆก็จะมอบภารกิจให้เป็นการแจ้งข่าวสารแล้วก็กระจายข่าวสารไปที่ศูนย์ของศูนย์แม่หลวงนะครับในพื้นที่รับผิดชอบรวมถึงการแจ้งข่าวสารให้กับ ข่ายศูนย์ห้าซึ่งเป็นข่ายของเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็ข่ายของเจ้าหน้าที่ทหารในพื้นที่รับผิดชอบครับ
ครับคือชุดเสือก็ของผมก็คือเป็นชุดที่ทำงานด้วย